ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่ยายนงต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อคืนวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สามแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า ครับเลขล่างก็ออกสี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้มาไว้เด้อพี่น้องเด้อเลขรัฐบาลไทยเฮาออกสี่ห้า ตรงๆเลยเนาะพี่น้อง ครับ ครับของแม่ยายนงเข่าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาแม่ยายนง บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับหกเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับเข่า นะครับเนาะชุดวินมันก็ศูนย์หนึ่งสองห้า แปดเก้าพี่น้อง ครับประเด็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเนาะพี่น้อง ครับเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามีผู้โชคผู้หมานมาเนาะพี่น้องเลย ครับไผโชคไผหมานพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไผบ่โชคบ่หมานมื้อนี้มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาแม่ยายนงนะครับ วันพุธเนาะพี่น้อง ครับ ครับบนล่างวิ่งลูด แปดกับเจ็ดนะครับ แปดกับเจ็ดเน้นที่แปด ครับชุดวินพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสาม สี่ห้าเก้านะครับ ครับส่วนจับคู่ด้วยพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสี่ สามสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดนะครับ ครับเน้นสามหางพี่น้องบ่ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ เอาแต่ว่างวดนี้ก็มักตัวใดก็พิจารณามึงได้อพี่น้องเด้อ ครับเตรียมขออวยพรคอยเข้าคอยปังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาแม่ยายนงบนล่างวิ่งรูดแปดกับเจ็ดเน้นที่แปด ครับชุดวิ่นศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้านะครับเนาะ ครับจับคู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสี่ สามสี่พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมก็เชเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อพอเพจเป็นส่งมาให้นะครับ ครับวิ่งแปดกับเจ็ดเน้นที่แปด วินศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้า ครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสี่ สามสี่ ยายนงนะครับเนาะ ครับแปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดตัวเน้นนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนงหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคน โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม